โทรศัพท์แม่อยู่ข้างล่างนี่ โทรศัพท์แม่อยู่ข้างล่างนี่ ดีวันนี้ซื้อไข่ทอดมา ซื้อนะไข่เจียวนี่
นี่แม่โต
อยู่ในกระเป๋าสีดำมาลูก ยี่สิบเก้า ตักข้าวอีกโอเคไม่ใช่ สวัสดีค่ะมาเร็วค่ะตักข้าวมากินกับพี่จอย
เก้า
ไม่อะไม่ใช่ตัวเอง <laughs> ตัวเองไปได้เร็วสักนานเร็วไปเร็ว ไปเลย
หัวเนอะ
จะนานเร็ว มาค่ะมาเร็วตักข้าวมากินกับพี่จอยมาเร็ว อืม
บอกว่าตะกร้าด้วยคิวตะกร้าไป น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากะมาเร็วเดี๋ยวไปจอยเชลงหน้าเฟซแป๊บ แบบนะคะ น้องๆในเควสบอกไปจอยเออเต้นมันไม่ค่อยเห็นเต้นกินเต้นไล่ทอดเลยบอกไปจอยเลยลงในเพจนะคะตั้งนี้บางทีไม่ค่อยกดได้กดเจลงในเฟซบุ๊ก เนี่ยเจเร็วน่าจะขึ้นเลยเด้ ขึ้นลงในเฟซบุ๊กไปจอยเลยไหมไม่รู้สวัสดีค่ะ มาค่ะมาเร็ว กินข้าว อันนี้ไข่เจียว ซึ่งกา มีน้ำจุบกัน ฮ่าน้องเอ้ยว่าแต่เช้าใครไม่กินข้าวที่มั่ง สวัสดีค่ะ น้ำลายโยยอะไรทึกนี้ ได้ยินกันดีไหมคะไม่ได้ยินได้ยินกันดีไหม ถ้าได้ยินเลยกดหนึ่งมาเยอะที่ค่ะกดหนึ่งมาที่ มีการช่วยเราบอกพี่จ้อยได้กล้วยมาไม่ส่งดวงอ่ะน้องๆซึ่งมันก็เลย มันก็เลยเจ๊งเจ๊ง เพราะกล้วยเป็นกล้วยดำปิก สวัสดีค่ะ กดหนึ่งอ่ะพี่จ้อยดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดมาไม่รู้ใช่ใช่ไม่รู้ มาค่ะมามา นี่ปักกูดพี่จ้อยรู้พี่จ้อย ปักกูดนะคะ ลวกตั้งน้ำถึงการลวกแป๊บเดียวค่ะถึงเอาลงมาเอาขึ้นมาเฉน้ำ ไม่รู้ตั้งตรงไหนดี เหมือนข้าวมันยังมืดมืดอยู่เลย ไม่รู้เกลือน้ำน้อย อืม ไม่รู้เป็นนอนไม้นี่ดำดำ ลูกนี้ แสดงว่าเที่ยงชัด กดนึง อ่าลูกนี้เป็นนอนนะคะน้องๆ เป็นนอนเป็นนอนจริงๆนะ ได้เร็วหมด ได้เลยได้เร็วครับปัก มาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสี่ร้อยคน ใครไม่กินข้าวตีมั่ง ไข่กดเป็ดแล้วอ่ะ ฮันเลยอยู่แบบนั้นเลย
อ้วนเหรอ
อยู่แบบนั้นใช่นี่ ฮันแต่กดนึ่งเหมือนเผื่อนั้นเดี๋ยวไปจอยเว้นเลยจ้านะอารมณ์แบบ ใช่ไหมเออเนี่ยอ่านเลยนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรภาษาอังกฤษแต่ว่าอ่านไม่ออก พิมพ์ชื่อภาษาไทยมามั่งนะ ชื่อเล่น จอยละเอียดชื่อทุก ชัดค่ะน้องนาวามินขอบคุณค่ะน้องใบบัวสวัสดีค่ะ มาเร็วค่ะเนี่ยค่ะกินกันเหมือนเดิมใส่ปลา อืม ใส่ปลาเอง มาค่ะมาเร็วกินแล้วนะ มาเร็วมาเร็วจ้าใครไม่กินข้าวเช้าที่มั่งที่ตีแต่ไรเลยก็ไม่รู้ค่ะ ข้างๆผัวบ้านก็จะพัดเคยอยู่นะ <laughs> พอรอหน้าที่รอแต่หน้ามาพอนะ
ได้
สวัสดีค่ะที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอ้ให้วัดเกยต่ออ่ะ
หน้าที เล่น
หน้าที
เล่นคุย
<laughs> มาเร็วพี่ก๊อฟอ๋อ โอ้ยพี่ก๊อฟตึงนึกตึงนี่ได้ นึกตึงแคบหมูปีดได้พี่ก๊อฟนี่ แคบหมูปีดเราจะมาเคี่ยวแบบกรอบๆกันนะคะ เนี่ยนี่ของพีดนะคะบริเวณบริเวณถอนงนะคะสั่งได้นะคะของพีดพีดพีด
บริเวณ
เฟสชื่อเฟสผีอนุซ้อนเราคุณได้จำไม่ได้
อะไรผิด
เจลเองนะพีด เก็บมูเดี๋ยวนี่ก่อนนะเขากรอบไหม ถ้ากรอบบอกกรอบนะคะถ้าเหนียวก็บอกว่าเหนียวนะพีด
อย่าเรียก
อย่าเสียใจกันนะ อืม ได้ยินชัดไหม เดี๋ยวสักทีก่อน อืม
อย่าเรียก
เผื่อจะได้ยินจะได้ยินจัดเจนไงน้องๆ สวัสดีครับน่ากินจังเลยครับน้องพี่สวัสดีค่ะ มาค่ะมาเร็ว เดี๋ยวโรย
คนล้านหนึ่งคน
เสียงพัดได้ข้างๆอ่า พัดกับไอ้เกยเจียนกุ้งสดกา
กะทิ
เสียงอยู่จริงไหม อืม สุด แสดงว่าเราต้องออกไมค์ขึ้นมาเลย เพื่อที่จะน้องๆเขาจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนวันนี้ อ่า แบบนี้นะไอ้ยะร้อยอ่ะน้องๆ ไก่อยู่เรนถอนห้องหล่นค่านะคะ สั่งก็เกได้นะคะถือเฟซเก อนุซ่อน เส้งประดับอะไรนี้แหละ
กะทิ
เอาเส้งประดับ
ระดับ
โอ้ย อืมมาค่ะมาโยมกินข้าวเลยเนาะ ไม่มีกี่ตังเลยบีเด้อ ลำบากตังนี่กันนะ กินเม็ดเลยตัวเดียว พร้อมเลยยังตักข้าวพร้อมเลยยังคะ เดี๋ยวเบอร์ผู้หญิงนี่ค่ะเนี่ยทางเฟซนี่เลยไปยกกันเลย เล่นกันไหมอืม นี่เลยนะคะ ผักก็จะมีผักกูดลวก ผักกูดลวกเนี่ยลวกเองนะคะ แต่นี่ซื้อมาเดี๋ยวเดียวลายหนองผา ไอ้เล่ก็ยัก ต่อเบา หมิงวันกันนนเยอะๆแล้วที่ทางน้องมันตามกุ้งมันเลยจ้อยแกะกุ้งหน่อยใจยันแกะกุ้งพัดเคยปกติถ้าไม่แกะกุ้งอะค่ะมันก็จะน้อยกว่านี่ ห้องมาทิ้งกระบี่เลยค่ะ <laughs> มาค่ะมาเร็วมากินเลยมากินด้วยกันมาเร็วมา กินเลยนะคะ ไม่ไหวเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแพ็คของต่อต่อเดี๋ยว
เอาไหมชิมชิมดูเลย
กินได้แล้วค่ะพูดอยู่นั่นเลยค่ะรอกินข้าวอยู่นี่ เดี๋ยวนะคะคุณนิกคิวพอดีว่าพี่จอยอยากอีแรงกับ เอฟ ซี พี่จอยก่อนนะคะ แรงพางกินพางเดี๋ยวพี่จอยกินก็จะแรงหน่อยลงนะคะเดี๋ยวมันสำลัก ถ้าคุณนิกคิวเหนื่อยก่อนกินก่อนเลยนะคะไม่ต้องคอย <laughs> ได้รับของเร็วร้อยทุกอย่างเลยค่ะขอบคุณมากมายนะคะมามามาค่ะกินข้าว มาค่ะ เขาเก็บกันแล้ว มาจ้า เงียบมือนะน้องๆเออมามามาโอ้ยนี่กัน น้ำพริกไข่ปูมา ไข่ปูหล้วนๆนะนี่ ใส่ลงไป
ใส่ปู
ไม่ต้องโชว์
ใส่ปูมัน
มาจ้ามามาน้องๆมา ไม่มีลูกมวงเบาเลยว่างนี่ลูกมวงเบาแกมัดแล้วค่ะ อะ พี่จอยปักมุกเฟซกากหมูหน่อยค่ะ ไม่รู้อยู่ไหนกะเฟซก็แต่รู้ว่าชื่อ อ่าเฟซบุ๊กผีอนุซ่อน นี่เลยค่ะ ค่ะค่ะกากหมูไปย้อยไม่มีค่ายนะคะอันนี้ของของผีก็ อืม มาค่ะน้องๆมา ผักกูด อืม อืม
โอเคไปโต๊ะ
อืม ร่อยค่ะร่อยร่อยมามา
เดี๋ยวมานั่งอยู่ปอกกุ้งหมดนี่นะ
อืม ไม่นั่งดิบอกกุ้งบ่ดีไงเฮ้ยใจ แมงมันจะเยอะนิด อันนี้เป็นผักบุ้งแดงนะคะน้องๆ ผักเอิญยายโอ้ยผักบุ้งแดงอะไรเราหมดรู้หรอกะ
ตัวความไร
ตัวตัว
เดี๋ยวได้
เขาอยากตัวแดง ตัวนะคะทำรับแต่ไปเอามาพักนอนะคะเดี๋ยวชอบนอสีแดงแบบนี้อืม อันนี้อันจอย ก็แบ่งปลาแกมาแกปลูกไว้ข้างๆเนี่ยค่ะถางขึ้นหวังลุงตรงเนี้ยเดียว
ตัวยักษ์ตัวความไส้
เขาอยากตัวได้นะ
ตัวความไส้
ตัวฟาวไส้ปลาอื่นเหยียกตัวได้ค่ะตัวสีแดงแบบนี้
อืม
อยากได้เหยียกตัวฟาวไส้อันนี้จอยว่าพึ่งความรู้ไหมแล้วนะ
ข้างบ้านอ่ะมันอยู่ข้างบ้านอ่ะอยู่ข้างไส้ก็
อยู่ข้างไส้ พอพอล้างตู้พอล้างก้มไม่แม่กินข้าว
เอา
อืม อร่อยอ่ะ
ผมจะเรียน
รสชาติมันจะเหนียวเหนียวว่านะคะ กับตัวเสียเกี้ยวมันแต่อร่อย
ลาวเลย อยู่ดูดันคนเดียว
อืม สุดมากเลยค่ะน้ำจุ๊บ อุ้ยพอแซงหยัดดีมากเลยแต่เด้งของมึงกับต้องห้าให้บัง
โอ้
อืม
โหว่างก่อนก็ได้
อืมอืม เอ้ยพอจัดมากด้วย
จัด
พวกไอ้มานั่งนะ อืม
โอ้ โอ้ตักคืออีกคนใช่ไหมครับ
เฮ้ย น้องๆนี่ ใคร
ได้ไหมวันนี้
ได้เห็นไหม ที่จัดหมากเลยน้ำจุ๊บอะไรน้ำจุ๊บอะไรอยากชู อืม เดี๋ยวผมจอยขึ้นมันไหมนะคะเดี๋ยวติ้มน้ำจุ๊บ อ่านขึ้นมันไหมมาบีจอย เม็ดกูวิดก่อน ก็เดี๋ยวเรามากินน้ำจุ๊บปักลวกกันนะคะ ถ้าไก่เก๋ๆรำรับที่ว่ามาได้อะค่ะ
ดูเดือดจัดเลยผมว่า
มาค่ะมาเร็วมามา อืม น้องๆนี่ ตัวร้าย ให้น้องรัตนาวะตัวร้ายวะ
นั่นแหละบ้านผิวหลายกับช่วยอะไรอย่างเดียว
อืม
ความช่วยความหลาย
พี่คิว พี่คิวเออ มาเมตี ว้าว
กินเลยเก็บไม่มาวันนี้กิน
อืม
เอาไปกินเลย
คือมาไหมตรงนี้มันเดินมาดิ วันนี้วันเกิดของพี่คิวนะคะ ลูกบ้าวคนหัวปีพี่จอย
เขียน
อืม
เป็นอะไรไหม เอาพร้อมกัน
หนังตรงนี้เลย สวัสดีครับตีเดียว
สวัสดีครับ
ยับมาเลยยับมาเลย สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจือได้บอกเร็ว
อยู่กับคิวครับ
อยู่ปอไหนเดี๋ยวบอกดี วันนี้วันเกิดน้องข้าวกรองอดีอย่าเลือกอย่าเลือกกึ่ง
คิวโป๊กครับ
รายอ่านตัวรายอ่านตัวก่อน
นี่ลูกบ่าวคนหัวปีพี่จอยนะคะอยู่ปออยู่ปอไหนนะ
คิวโป๊กครับ
ปอปีนี้ อ่า คนเดียวยัยว่าพี่จอยอะค่ะ
อืม
วันเกิดวันนี้พ่อแม่เดีย อืมรักไว้แม่
อยาก
รักตาไหนอะ
อยากหมาเลย
นั่น ไปเลยเต้นเร็วไปเร็วเอา อืม กินได้วันนี้อ่ะ
ลูกกระจ๋า
<laughs> มาค่ะกินหมูกระทะวันเกิดพี่คิววันนี้ นำชุบข้าวด้วยไหมคะไม่ค่ะน้องๆพี่จอยติ้ม อืม มามามาค่ะกินข้าวมาเร็ว เกิดอยากว่าเพื่อนคนหัวปี เลี้ยงยาค่ะอย่ากวน ยามันเล่นนะคิดว่า
ไม่เจอ ไม่แรง
<laughs> ยามันวิ่งแบบตั้งโรงตั้งโรงเลยน้องๆ อืม อร่อยค่ะโอเคโอเคโอเค หัวเช้าแต่ไม่รู้ป่าได้แล้วนี่เพิ่งได้กินข้าวค่ะ อืม สะเตือนไปถึงตามองเลย
ครบ
<laughs> กรอบ อืม ได้ยินกันไหมน้อง
โอ้ยตักเลยดิแม่
ๆเออโพตักตักเลย
แล้วบันนังบังเร่งไงแม่อยู่นี่
เอา พวกวนพลังแล้วมันได้ห้ายินไม่ปื้อมันก็ขาเต่าเลยกับตัก มาค่ะมาน้องๆเก่งอะไรกันข้าววันนี้ กินข้าวกันไปได้กันมั่งหัวเช้า ให้พอยิงหนังยิ้มว่านอยู่นั่นเลยค่ะน้องจอย
<laughs> เดี๋ยวก็ใจเลี้ยง ไปดี
วันว่างนี้ผัวเริ่มตัดยางแล้วค่ะนะคะ พอผัวเริ่มตัดยางคนก็เริ่มตอกทันทีเลยค่ะผมกีรี บังลุงมาไปจอย สุขสันต์วันเกิดกันพี่กิวเออ นานาก็ทุกคนวันเกิดนุ้ยก็ลุยมัดเลยนี่
นานาปาปา
นานาป้าป้าลูก ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย ลูกเนียงมีค่ะแต่ว่าผักมังอืมถ้าโตพี่จอยดีดิ ดูในตู้เย็น
อืม
ไอ้นี่เดี๋ยวจะกินเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าเขาว่ากินมากไม่ได้นะคะจบมันมันมันอีขี้เป็นเป็นเป็นน้ำแป้งหุ่นนี้งั้น
นี่น่ะ ไอ้เรื่องมาตั้งห้า
อืม อืม
ไอ้ทั้งมูลเลย
ถ้าโตพี่จอยซื้อมาค่ะ
เจ๊
เย็นน่ะ เพิ่งออกจากตู้เย็น วันนี้ไม่กินลูกเนียง กินได้โต
กาดาวเลย
เอาไว้ อืม
ข้อเลยไหมเป็ดมูนข้อเลยไหม
อืม
อยู่มันนางกวักเราตั้งนานเลยจ้ะ
อืม
ตักได้น้องเคนกาได้ไหมเปล่าเออ อืม
โอ้ย
สุดยอด
เย็นคออ่ะ
ตักน้ำไปได้จ้ะ
สุดยอดเลย
ร้อนดีมากเลยคืนนี้
อืม
ว้าว
ม้วนเลยอ่ะ
เหนื่อยข้าวกินกันก่อนนะ พอจะแกต่อดิดิ กินดีเม็ดมันนี้ไม่ได้แดงออกเลย
นั่นเรื่องมันอะไร
อืม แกะเลย มันแกะยากที่แต่น้องๆบัวไปย่อย
เดี๋ยวเย็น
แช่ตู้เย็นไว้ซื้อมาต้องสามวันแล้วต้องซื้อมาเก็บไว้ค่ะถ้าต่อบอกว่าวางนี่มันเปงไม่ไม่ไม่เปงเฉยๆมันห้ายากกัน โอ้ยเอ็นต่อมันก็เป็นเอ็นทองอ่ะในร้าน
โอเค
มาค่ะมาอร่อยค่ะ อืม ได้ไหมพอ
บางคนก็จบเจอติดเรื่องจริง เอา จัดไป
กินข้าววันก่อนนะข้าวดีเลยเลยเจ๊ อืม
จับไปต่างหน้าเลย
อืม
โอ้ไม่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 กินเลือกเลือกไว้นะคุยกับ
กินมั่งเลยแต่ว่ามันพอมันเสียแข็งมันควาดควาดนะ
มันไม่มัน
อืมมันจะไม่มัน
แต่ว่าเขาต้องมันเราซื้อ
ร้อยนี่ก็ระโต เพลงเดี๋ยวว่าไม่เอ้ย หาควักก็ควักโรยอีกวะ อืม จิกเลยละนิดก่อน เป็นลูกเลยก็เดียวเป็นนอน อืม
ได้เลยได้เลยได้เลยคุยทำไร มา เอาจับไป
ใจอยากกินอะไรมาเก็บหมูวน <laughs> มาละเก็บหมู อืม เห็นกินข้าวเหนื่อยเลยเยอะไปตักข้าวมาค่ะตักข้าวมาเร็ว อร่อยค่ะน้องๆ กับมือเนี่ยไม่ใช่รกๆเลยนะน้องๆเกโลดังมือนะ จริงๆไม่งั้นไหนกวนบ่ท่าไม่เท่าเราก็กินกับมือเพนนะคะ พ่อไม่ย้อยนะ จริง
วนเรามากับมือเย่มากับมือ
อืม เย่มากับมือ อืม อยู่ด้วย ใครไม่เคยกินดีไหมมากินนะคะปะกูด อืม มอเตอร์ไปจอดลวกกินมาเนี่ย มวดกวักเดียว อืม
สี่ไหม จัดไป
ซาโตที่จะอร่อยที่สุดซาโตที่โปแกให้นะน้อง
ไอ้ยา
ลังกะ
อ
เราต้องเกินดับบัก
ืม
เคเรื่อยเลยโอ้
พอ <laughs> พอแล้ว
แม่นึกแชร์ปะคนดูไหมนะ นึกแชร์ปะคนดู
ได้ค่ะ ฮะ ต่อบ้านนุยลุยพี่จอยเดี๋ยว เดี๋ยวติดเอ๊ะ เดี๋ยวติดต่อเวลาต่อแกติดต่อไปเลยได้เลยค่ะว่างนี่ไม่มีเลยค่ะบางที่บอกว่าพี่จอยออกก็เขาลุยเหมือนกันนะคะบนก็ ขึ้นได้ที่เป็นปั่นโต๊ะต้องปั่นโต๊ะ เดี๋ยวบางนี่บอกมันไม่มีก็ไม่มีเยอะนี่น้องๆมันโยนม่วงไหมบอก
ยอดแล้ว
โยนม่วงอยู่เลย
ไม่
อืมสี่เม็ด เดี๋ยวแบบนี้วะเยกเยก อืม บ้านไปเยอะอยู่พรมคีรีจ้า
มันไปอยู่บนโคกบ้างได้ไหม
อืม
มันไปอยู่บนโคกบ้างได้ไหม
มันถามเองมา
นั่นเลย
พอว่ามันอะไรนะ
มันไปอยู่บนโคกมั้ง
บ้านก็อยู่บนเขามั่งมาพอวะ
โคกรู้ไหม
เออที่เอามาแขวนก็พอว่าเรียกพอตังมันมีตังน้องๆไม่เห็นนั่นปะหน้ามันนั่น พี่จอยแขวนคอมาอะไรลูกนั่นคลิปเล็กเดี๋ยวพี่กิน ที่แบบพี่ไปเล่นน้องจำได้มั้ย
เล็กเลยนะครับ
อืม ตัววานเนี้ย มันเหนื่อยเพราะเรามันทำเมื่อวานเนี้ยเราเราตั้งหนูน้องไม่เห็นเนี่ยแขวนคอเห็นชัดเลยเออควักมันมีกี่เม็ดกี่เม็ดใช่ไหมน้อง
นี่ไม่เกี่ยวเกี่ยวไอ้นี่หักเลย ปุดปุดจางว่านคิดเลยกินว่านนะ
อะไร ปุดจาง
บ้านอยู่บนโคกไว้
ปุดจางกับมันกับปุดติ่มที่แม่กินนะ
นั่นแหละแต่วันนี้มันว่านว่าความ
โห
นั่นแหละ
มันอยู่มานั่นเลยอ่ะ
ไอ้ได้
มันอยู่มันเล็บ อยู่
กินดาว่านชิป
อยู่อยู่จีน
เออว่านชิปว่านอ้อมว่าน อารมณ์แบบ
แม่นี่ของนุ้ยนะ
อืม
โน้ย
ไม่เผ็ดเลยนะ
จืดว่าน ออกประมาณว่าน เยอะเยอะ
อืมเยอะเยอะ มันกินมันหัวพลาวเลยน้องๆ
ถูกต้อง เนี่ยคนบ้านไปบ้านอยู่บนเขา
อุ้ยแหก
เก็บมาตุ้งว่าเนี่ยกว่า กินถึงหัวใจไม่ว่าอยู่บนเขา
อืมมันมันไม่ไม่มีรสเผ็ดเลยนะคะน้องๆอันนี้เป็นข้าวอยากนอปุดจาง
อ่าใช่ พูดเยอะ
พี่ตอนเล็กพี่จอยนึกว่ามันได้กินเมื่อนอปุดนัว
ๆไอ้นี่ดอกกินได้ลูกกินได้นะลูกลูกที่เขาเอามาแกงเก็บร่มกับป๊อป
อืม ทุเรียนหลังบ้าน ยังไม่ข้าวปลอกที่จ้า
เอาดิ ดูเรื่องอะไร เดี๋ยวขอให้พี่จ้อยได้เลยสักคลิป พูดมากหลังมาหลังบ้าน เรียนกับประมาณตันหนึ่งได้ครับปีนี้ เอฟ ซี เอฟ ไปได้เลย <laughs> ยี่สิบเดือน
ได้เดี๋ยวไปก็มากัน พี่จอยไปก่อนนะคะวันนี้ สำหรับน้องๆทุกคนไหนดีว่าพี่จอยเออหน่วยมามันเลมไม่ทันไล่ทัดเตินตุกตีเลย น้องๆก็เอ่อก็ติดดาวเพจพี่จอยไว้นะคะก็ติดตามไว้นะคะ วันนี้พี่จอยไปก่อนนะคะขอบคุณออกมานะคะที่เข้ามาเล่นเข้ามาคุยกันพี่จอยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเต้น